สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินกินๆไปๆทัวร์ไทยแลนด์ ครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับบอสพิสิทธิ์สิริวิริยธนานะครับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้นะครับเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับกับรายการของเราที่จะพาท่านผู้ชมนะครับออกนอกบ้านไปท่องเที่ยวนะฮะไปสถานที่ต่างๆนะฮะรวมถึงวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งความเชื่อต่างๆนานานะครับแล้วก็เรื่องราวของที่พักนะฮะที่พักผ่อนหย่อนใจรวมถึงร้านอาหารนะครับที่ร้านไหนเด็ดร้านไหนอร่อยเราจะพาท่านไปชมไปดูแล้วก็ไปชิมกันนะครับและวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเรื่องราวของวัดป่าพลาญเพชรหลายท่านคงจะทราบประวัติดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะครับก็เป็นวัดที่ ชาวบ้านในละแวกนี้นะฮะมีความเชื่อกัน มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาเกี่ยวกับหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้เราก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวชมวัดป่าพลาญเพชรนะฮะซึ่งเป็นวัดอยู่ในความดูแลหรือว่าอยู่ในปกครองของคณะสงฆ์ธรรมยุตนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวัดป่าแล้วก็อยู่บนภูเขาแน่นอนครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมา ติดตามเรื่องราวของการอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวง วันนี้เราจึงพาท่านผู้ชมนะครับมาติดตามเรื่องราว เกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็ความศรัทธานะฮะของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับตามผมมาเลยครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
เรื่องราวเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงนี้เรื่องราวมันเป็นมายังไงครับ
อ๋อจริงๆแล้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเมื่อก่อนนี้เราก็ ไม่รู้ว่ามันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในแถวนี้มันจะเป็นป่าหญ้าคา
ครับ
เป็นป่าไม้นานาพันธุ์น้ำที่จะอาบของพระเณรเนี่ย
อืม ครับ
หลวงพ่อต้องลงไปอาบที่ห้วย
อืม
ห้วยห้วยสำราญที่ข้ามมาเนี่ย
ครับ บริเวณทางขึ้นภูเขา
ใช่ไม่มีน้ำตรงนี้ไม่มีน้ำไม่มีอะไร
อืมอืม
มันจะมีแต่เฉพาะในส่วนตรงนี้
ก็คือบ่อเล็กๆนะ
บ่อเล็กๆเนี่ย
อ๋อ
หลวงปู่เนี่ย
ครับ
ท่านจะแก้ผ้า
อืม
เปลื้องจีวรเปลื้องผ้าลงไปอาบน้ำในบ่อ
อืม
ลงไปอาบน้ำในบ่อเราก็งงว่าอ้าวทำไมแล้วน้ำมัน บ่อเล็กๆอย่างนี้หลวงหลวงปู่ลงไปอาบแล้วก็ไม่เราก็ไม่ได้ใช้ร่วมไง
ครับ
ไป
อืม
อาบที่ห้วยสำราญ ปีสี่สามเนี่ยหลวงปู่ละสังขาร
อืม
แล้วเอาสังขารไปไว้ที่ไผ่พัฒนา
ครับ
สังขารไปไว้ไผ่พัฒนาเนี่ย ก็หลวงพ่อก็ไปอยู่ที่นั่นไปบริหารจัดการในเรื่องงานศพของหลวงปู่วันละสังขารหลวงปู่วันที่แปดกันยานี่แหละ
อืม
ของทุกปีแล้วก่อน
ครับ
ย้อนกลับไปอีกในช่วงปี ปีห้าสี่นั่นแหละที่หลวงพ่อกลับมาก่อนที่หลวงพ่อจะขึ้นไปหา
ครับ
หลวง อาจารย์เทียนชัยที่กรุงเทพ
ครับ
มันจะมีคนหนึ่งชื่อตามี แกอยู่อำเภอศรีขอ แกป่วย
อืม
แล้วทีนี้แกฝันว่า ถ้าอยากแกฝันเห็นคนแก่ว่าถ้าอยากหายป่วยให้ไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพลาญเพชร
อืม
หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าวัดพลาญเพชรเออเขาเขา ตามีเนี่ย แกไม่รู้ว่าวัดพลาญเพชรอยู่ที่ไหน
ครับ
แกก็ถามหาว่าวัดพลาญเพชรอยู่ที่ไหนทีนี้เผอิญว่ามันมีคนคนหนึ่งรู้แกก็จ้างเขามา
อืม
จ้างให้เขาพามาเจ็ดร้อย
ครับ
ให้เขาพามาที่วัดพลาญเพชร
อืมฮึ
แม่เขาก็มากราบหลวงพ่อแต่ก่อนมีศาลา
อืม
ไม้หลังเล็กๆอยู่ทางโน้น
ครับ
หลวงพ่ออยู่โน่นอยู่ในศาลา เขาขึ้นไปกราบเขาบอกว่าหลวงพ่อครับผมมาหาน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหน
อืม
เราก็งงว่าเอ๊ะมันไม่มีนะโยมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มันก็มีแค่บ่อมีแค่น้ำมนต์นี่แล้วแต่น้ำศักดิ์สิทธิ์บอกไม่ใช่มันอยู่ในบ่อ
อืม ครับ
หลวงพ่อก็เลยพาเขาลงไปดูบ่อข้างล่างนะ
อืม
มันไม่มีน้ำเขาบอกมันอยู่ในป่าเป็นบ่อเล็กๆตัวนะบ่อข้างล่างนี้มันเป็นบ่อใหญ่
ครับ
ก็เลยเอ๊ะถ้าเล็กๆก็แสดงว่าบ่อที่หลวงปู่ลงอาบน้ำเมื่อหลวงปู่มาอยู่ ก็เลยพาเขาเดินมาแต่ว่าตรงนี้มันเป็นป่าใหญ่
อืมฮึ
พาเขาเดินมาดูพอเขามาดูเขามาเห็นต้น ต้นพยุง
ครับ
แล้วเห็นบ่อลักษณะเหมือนเขาฝันเปียบเลย
อ๋อ
เขาถึงกับว่านั่งลงกราบเลยกราบบ่อ
ครับ อ๋อเหลือเชื่อ
เออเหลือเชื่อว่ามันเหมือนจริงๆเหมือนกับเขาเหมือนเขาเห็นในนิมิตเหมือนคนแก่ไปบอกเขาแบบ
ครับ อืม
แบบนี้เลยเขาบอกงี้
อืมอืม
เขาก็เลยบูชาเขาเลยเอาเอาเงินให้หลวงพ่อขอบูชาน้ำเขาให้ร้อยหนึ่งบอกหลวงพ่อว่าโอ้ยไม่ต้องบูชาหรอกโยมน้ำนี่มันไม่มีอะไรหรอกก็โยมก็ตักไปอยากได้ก็ตักไปเลยไม่ต้องบูชาเขาบอกไม่ได้ต้องบูชา
อืม ครับ ครับ
เขาก็เลย เอาปัจจัยถวายหลวงพ่อร้อยหนึ่งเขาก็ให้ลูกเขาตักใส่ขวดไปใส่รถไป ทั้งกินทั้งอาบปรากฏว่า เขาหายป่วย
อืมซึ่งถือว่าเป็นคนแรกไหมครับที่
คนแรก
คนแรกที่มาพูดเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี้ยอ๋อครับ
ใช่มา อ่ามาพูดเรื่องนี้ อันนี้เราก็เลยเอ๊ะมันจริงหรือ มันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าวะเนี่ย
ครับ
ทีนี้ต่อมาเนี่ย มีโยมบ้านโคกเจริญ อันนี้ขานี่ ไม่รีบนะแต่ไม่มีแรง
อืม
หมอก็วินิจฉัยหมดทุกอย่างแต่ไม่มีแรงยกแขนจะเอาข้าวใส่ปากก็ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เข้าห้องน้ำต้องอุ้มเข้า
อืม อืม ครับ
มาถึงก็มามาให้หลวงพ่อรักษา
ครับ
หลวงพ่อก็อู้ไม่รู้จะเอาอะไรรักษาไม่เคยรักษาคน ก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะแต่มีเอาน้ำที่บ่อนี่มารักษาหาย
อืม
มันจริงหรือเปล่านะอ้าวก็เลยบอกเขามาตักเอาน้ำที่นี่
ครับ
ไปหลวงพ่อก็อาบให้
อืม
พอหลวงพ่ออาบให้เนี่ยเขาช็อก
อืม
หมดสติไปเลยก็รีบพาไป
อืม
โรงพยาบาล
อืมฮึ
แต่ไป ถึงครึ่งทางเนี่ยไอ้คนป่วยเนี่ยมันมันฟื้นมันได้สติ
ครับ อืม
พอมันได้สติปรากฏว่ามันยกมือได้ ยกมือได้มือมันมีแรงอ้าวยกขาได้อ้าว ไม่ไปโรงพยาบาลไปบ้านกลับไปบ้าน
อืม ครับ
ไอเราวันคืนนั้นอ่ะเรานอนไม่หลับทั้งคืนเลย
อืม
คิดไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาตายเขาจะมาเอาเรื่องเราไหมเขาจะจับเราไหม นอนไม่หลับทั้งคืน
ครับ
แต่บังเอิญ ตอนรุ่งเช้า ตีละครั้งจะออกบิณฑบาต เห็นรถคันนั้นมาพอดีเลยรถคันที่พาคนป่วยมาเมื่อวาน
อืม ครับ
โผล่มาพอดีเลย
อืม
โอ้ขาอ่อนเลยแล้วยืน ยืนงงเลยคือ
อืม
มันมันคิดว่าเขามาเอาเรื่องเราไง
อ๋อฮะ
เราก็ยืนงงอยู่ รถเข้ามาถึงเขารีบยกคนป่วยลงมา
อือฮึ
ทั้งรถวินแชร์นั่นแหละก็บอกเขารีบพวกญาติเขาก็รีบลงมากราบเลยโอ้ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยคนป่วย
ครับ อืม
ดีแล้วยกมือได้
อืมฮึ
ยกขาได้พูดได้ชัดเจน
ครับ เออเหลือเชื่อ
อ้าว
ครับ
ไอ้มันจริงหรือวะเราก็ยังสงสัยอยู่นะ
อืม ครับครับ
ไอ้มันจริงหรือวะ
อืม
ก็ดูอ้าวไหนลองยกสิเขาก็ยกได้ อ้าวไหนลองขาที่เหยียดเขาก็เหยียดได้ซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
อืม ซึ่งเมื่อ อ๋อแตกต่างกันเลย
ลิ้นก็ลิ้นก็พูดมันก็พูดไม่ชัด
อ๋อ
มันพัน
ครับ
มันแตกต่างกันเลย
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงครับคือเรื่องราวความเชื่อตรงนี้เนี่ยเห็นมันแผ่กระจายออกไปเต็มเลยครับ
โอ้ ทีนี้ต่อมาเนี่ย
ครับ
ความเชื่อเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาอาบหลวงพ่อก็ให้เขามาอาบน้ำนี่อาบปรากฏว่าเขาหายป่วยเขาเดินได้ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่แต่เขาไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
ต่อมาก็จะมีไอเดือนคนอยู่สังขะเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ป่วยมาสี่ปีไปทำงานที่กรุงเทพทำอะไรก็ไม่ได้ป่วย
อืม ครับ อืมฮึ
ทีนี้ ไม่รู้ใครบอกมันก็มาให้หลวงพ่อรักษาหลวงพ่อก็ไม่รู้จะเอาอะไรรักษาก็เลยเอาให้เขามาตักเอาน้ำนี่แหละไปก็อาบให้
อืม อ๋อ ครับ
อาบให้นี่มันก็ว่ายโคกเลยร้องกรีดร้องเหมือนคนเจ็บปวดมาก
อื ม อ่า
ดิ้น ว่ายออกจากศาลา
ครับ
โอ้เราก็ตกใจเหมือนกันมันออกมาพ้นศาลามันอ้วกอ้วกนี่ก็ไปแบบ
อืม อืม
ญาติเขาก็พากลับบ้านแบบไม่ลาพระเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พอไปถึงบ้านนี่เขาเบาสบาย
ครับ
พอรุ่งเช้าเขาก็มาใหม่ก็มาอาบ
อืม
ก็หาย ทีนี้ต่อมามันก็ปากต่อปากคำต่อคำแล้วใครที่ป่วยมาที่นี่มันไม่มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
อืม ครับ
มาอาบแล้วก็หาย
อืม
ปรากฏว่ามันหาย และปัจจุบันนี้คนจึงเชื่อ
อืม
นะวันนี้ปัจจุบันนี้แม้จะมีโควิด แต่คนก็มาอาบ
อืม
คนมาอาบเชื่อว่าอาบแล้ว สบายแม้แต่คนที่อยู่สารคามคุณโยมแม่สอน แม่สอนนี่แกป่วยมาเป็นโรค พาร์กินสัน
อืม
และเดินไม่ได้มาอยู่สิบสามปี
อืม
ปรากฏว่าแกมาอาบน้ำที่นี่แกเดินได้
อืม
ลูกหลานเขาก็ตกใจว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ครับ
สามารถเดินได้ยังไง
อืม
เนี่ยแม่สอน อ่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอจินไตยเนาะมันเป็นเรื่องความเชื่อของคน แต่ถามว่าความเชื่อที่ ที่เราเชื่อเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มันน่าเชื่อและมันก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ แต่ถามว่า เราก็ไม่ต้องงมงาย
อืม
คือบ่อนี้ที่ไปที่มา ก็คือหลวงปู่ลงอาบ คนที่มาอาบน้ำเนี่ยก็เชื่อว่าอาบน้ำแล้วจะเป็นสิริมงคลคนไม่สบายก็ดีขึ้นมันก็เป็นเพราะกำลังใจ
อืม
กำลังใจความเชื่อความศรัทธา
อืมฮึ
เพราะฉะนั้น ไม่ได้ให้งมงาย นะตรงนี้ถ้าถามว่างมงายไหมพิสูจน์ไหมแล้วน้ำนี้สะอาดจริงไหมคือในจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอาน้ำนี้ไปพิสูจน์
ครับ
เราไม่ได้มีอ่าก็อย.มาการันตีอะไรทั้งนั้นเลยคือเราก็เชื่อกันตามธรรมชาติแต่ไม่ต้องกินแต่ก็อาบคือเราเราอาบแต่บางคนเขาก็กินนะ
อ่าฮะ ครับ อืม อืม ครับอืม
กินก็ไม่เป็นผลอะไรมันคือไม่มีอันตรายกับเขา
อืมฮึอืมฮึ ครับครับ
เขาก็กินก็ความเชื่อเนาะ
อืมฮึ
แล้วก็เป็นพลังใจทำให้เกิดความฮึกเหิมทำให้เกิด จากคนที่ไม่สบายก็ดีขึ้น
ครับ
หรือบางคนก็หายป่วย
อืม
หลายคนที่เดินไม่ได้ก็มาอาบเชื่อไปอย่างนั้นก็หาย
โอเค ครับและนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับในเรื่องราวของที่ไปที่มาเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงนะครับซึ่งก็ทราบเรื่องราวที่ไปที่มาจากศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับซึ่งเคยบวชเป็นเณรแล้วก็เป็นพระซึ่ง ดูแลหลวงปู่สวงมาในระยะหนึ่งด้วยนะครับ และวันนี้นะครับก็ได้รับเรื่องราวความรู้มากมายเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับตำนานหรือว่าเรื่องราวเรื่องเล่าความเชื่อนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับและนี่คือรายการกินกินไปไปทัวร์ไทยแลนด์นะครับพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกินแล้วก็
เจริญพร
พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ท่องเที่ยวทั่วทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำวัดป่าพลาญเพชรตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและขอบคุณน้ำดื่มตราวอเตอร์บอสที่ให้การสนับสนุน สำหรับวันนี้รายการกินกินไปไปคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับส่วนทริปหน้านะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวนะฮะหรือไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่สำคัญของแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ